สวัสดีครับพบกับช่องลองดูเลยอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตไม่เห็นหน้านะครับผมเพราะว่าจะถ่ายตรงมะเขือให้ดูนะครับว่าจากที่ต้นคลิปนะครับเป็นภาพมะเขือเรามีการเหียวนะครับที่ตรงยอดนะครับผมว่าเราจะมาดูนะครับว่ามันเกิดเพราะเกิดจากอะไรนะครับพูดติดขัดครับผมนะครับมีหลายต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับเอาต้นนี้ก่อนนี่ยครับอาการอาการใบตรงยอดเดี๋ยมันจะเหี่ยวแล้วก็จะค่อยๆเหลืองนะครับก็ก็ตายไปเลยนะครับเดี๋ยวไม่รอดตรงนี้น่าจะเป็นเนี่ยถ้าเห็นมันก็คือตรงนี้นะครับมีแมลงนะครับมีแมงอะไรก็ไม่รู้มันเจาะเจาะตรงตรงเนี่ยตรงต้นมันเนี่ยครับ จตรงยอดตรงนี้ฮะนี่ก็เป็นแบบเป็นปัญหานะครับพี่ต้องคบแน่นอนนะครับสําหรับคนที่ปลูกผักแบบอินทรีย์นะครับพี่ไม่ใช้สารเคมีนะครับก็จะเจอปัญหาแบบนี้ทุกคนนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าใครจะจัดการยังไงฮะส่วนผมก็ตรงนี้ก็เก้ปปัญหาด้วยการจะตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งเลย รอให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับผมตัวเล็กๆเ,เป็นดวง อันนี้เห็นไหมครับนี่นี่น่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ยกองกันเลยนี่ครับสาเหตุนะครับผมคือตัวนี้คร <smoking> ับไม่รู้ว่าแม่มันเป็นตัวแบบไหนนะครับหาไม่เจอเนี้ยปีแก้ก็ใครที่เป็นแบบ ปลูกแบบผมนะครับก็หาเก็บหาค่าทุกวันทุกวันนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกยาฆ่าแมลงก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับแต่มันเป็นอันตรายครับเราจะไม่ใช้ี๋ยวเราก็ะกัดคา่าเลยนะครับผมนี่ครับมันก็เป็นหมากแล้วนะครับเสียดายปลูกยากครับดัดปมนกินของเรา แมงพวกนี้อีกตัวหนึ่งครับอันนี้ก็ตัดเลยนะครับนี่นี่ครับโดนเจาะฮะนะครับชนคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับก็พ,พามาดูสาเหตุของมะเขือนะครับพี่ยอดมันตายนะครับผม หลักก็คือเป็นแมลงนี่แหละครับก็จะปัญหาก็จะไม่ไม่หมดไปนะครับถ้าเรายังปลูกแบบอินทรีย์อยู่นะครับผมถ้าเป็นพวกสารพวกยาฆ่าแมลงก็จะได้นะครับแต่ผักของเราก็จะเป็นสารพิษนะครับนะครับมีเท่าไหร่ก็กินแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าเราปลูกไว้กินเฉพาะโคเรือนนะครับผมเนี่ยฮะส่วนคลิปหน้านะครับผมจะทําอะไรให้ดูก็อย่าลืมรอรับชมกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ